ใจฉันบ้างสิ ถ้าเธออยากติดกล้องก็ไปซื้อมาติดเอาเองสิ ค่าเช่าก็ถูก จะคาดหวังอะไรนักหนา
ถ้าไม่มีคนอยู่ข้างบน ไอ้น้ำสีเหลืองนี่มันจะมาได้ไงเจ๊
น้ำจากท่อมันซึมลงมามั้ง ไม่งั้นก็เป็นฉี่นก
ฉี่นกมันจะเป็นคราบเหลืองขนาดนี้เลยเหรอเจ๊
เอ๊ะ หรือว่าเธอแกล้งทำคราบพวกนี้ขึ้นมา
ฉันจะแกล้งเพื่อ
ก็ที่เธอเรียกร้องให้ติดกล้องวงจรปิดอยู่นี่ไง
ที่ฉันให้ติดกล้องวงจรปิดเนี่ย เพราะว่าฉันจะเอาไว้ดูว่าไอ้คราบพวกนี้มันมาได้ยังไงต่างหาก
เธออาจจะอยากเล่นตุกติก หาทางต่อรองค่าห้องก็ได้
เล่นตุกติก ฉันดูว่าถึงขนาดต้องมาเล่นตุกติกเลยเหรอเจ๊
เธอต่างหากที่หาเรื่อง หรือว่าเธอปิดบังอะไรไว้
ปิดบังอะไร
นี่จะตอกตะปูผนังห้องด้วยเหรอ ฮะ ถ้าจะตอกทำไมไม่บอกฉันก่อน
จะตอกต้องบอกด้วยเหรอวะ
อุ้ย ตายแล้ว แล้วดูวอลเปเปอร์นั่น นี่อยู่ยังไงถึงราขึ้นขนาดนั้น นี่จะติดวอลเปเปอร์ตั้งแพง
ไอ้ลาเนี่ยมันขึ้นก่อนหนูย้ายเข้ามาอีกนะเจ๊
ตาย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  นี่จะต้องเสียบปลั๊กให้มันครบทุกรูเลยหรือยังไงฮะ ถึงเธอจะเป็นคนจ่ายค่าไฟ แต่ถ้าปลั๊กมันเสื่อมปลั๊กระเบิดไฟไหม้อะฉันเสียหายนะ
นี่มันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะ
เกี่ยวสิ เธอเรียกร้องจะเอานั่นเอานี่ ช่วยดูด้วยว่าเธอจ่ายค่าเช่าเท่าไหร่ แล้วก็ดูห้องที่เธอทำเสื่อมสภาพด้วย เห็นว่าเป็นแค่ห้องเช่า ก็เลยไม่ต้องดูแลเลยหรือไง
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยหนูว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะเจ๊ไม่รู้อะยังไงเจ๊ก็ต้องติดกล้องวงจรปิดให้หนูอะ
ที่ค่าเช่ามาราคาถูกก็เพราะว่าเราไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด แล้วฉันก็ดูแลให้อย่างดี คิดถึงใจฉันบ้างสิ ถ้าเธออยากติดกล้องก็ไปซื้อมาติดเอาเองสิ ค่าเช่าก็ถูก จะคาดหวังอะไรนักหนา
โดนด่าบ่นกับแม่อีก